สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับผมก็มีโชคมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับ ผมก็ได้ เลขนะครับเลขปริศนามาฝากท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว
ไม่เชิงว่าเป็นเลขปริศนาหรอกเนาะก็คือว่างวดที่แล้วนะคะอาจารย์ยอดที่หนูเคยเอา
ครับ
คลิปลงตรงนู้นงวดก่อนนู้นแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าฝนมันตกทางไปบ้านอาจารย์มันทางมันขาดมันไปไม่ได้เราก็ไม่เลยไปได้ไปตามอาจารย์
ทางมันขาด ก็ ใช่
แล้วทีนี้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะอาจารย์ก็ให้เลขกันแต่ว่าฝนมันตกเนาะพวกเราก็ไม่ได้ไป
สองงวดแล้วที่เราไม่ได้ไปเพราะว่า
ใช่ แล้วงวดที่แล้วนะคะมันเข้าสามตัวตรงๆเลยค่ะแต่พวกหนูไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปทำคลิปค่ะแต่เลข
เข้ามาสองงวดแล้วอาจารย์บอกที่คนแถวบ้าน
ใช่
เขาแดงเขาถูกกัน
งวดก่อนนั้นมันเข้าสองตัวแต่ว่างวด1
เกือบทั้งหมู่บ้านเลย
พฤศจิกายนคือเข้าสามตัวตรงๆเราก็เลยไปตามถามเพื่อที่จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมรับชมแต่ว่านั้นไปปุ๊บอาจารย์เขาเป็นหมอรักษาคนป่วยด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อน วันนั้นคืองวดที่ผ่านมานะผมไปอยู่ก็คือฝนมันตกกันแหละแต่ผมได้ไปอยู่ ผมเอามอไซค์ไปทางมันขาดก็จริงแต่ผมอ้อมไปนะแล้วผมก็เลยแวะบ้านอาจารย์ บ้านปู่นั่นแหละครับบางคนก็เรียกว่าปู่เนาะบางคนก็เรียกอาจารย์ยอดครับผมก็ไปแต่วันนั้นผมไปนะอาจารย์ป่วยก็จังหวะที่ว่าผมไม่ได้ตัวเลขนั่นแหละครับผมไปเพื่อจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นแหละแล้วคราวนี้พอผมไปถึงปุ๊บ
ปู่ยอดหรืออาจารย์ยอด
ลูกสาวที่อยู่ที่บ้านบอกว่า อาจารย์นะครับป่วยเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากว่า ท่านโดนไอ้แบบว่ายกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถนะครับช่วยลูกสาวยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถแล้วคราวนี้มอเตอร์ไซค์ไปทับมือครับมือก็เกือบขาดนะครับก็เลยต่อนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวะผมก็เลยไม่ได้
ตัวเลข
ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมครับไม่ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับนั่นแหละครับ แล้วก็เพิ่นก็โทรตามอยู่ครับทีนี้ผมไป พอเพิ่นออกจากโรงพยาบาลเนาะครับจังหวะเลขมันสิออกแล้วครับมื้อนั้นนะครับเพิ่นก็โทรตามมาแล้วผมก็จังหวะผมไปส่งของผมก็บ่ได้รับโทรศัพท์ครับทีนี้เพิ่นก็ ทีนี้พอมาถึงบ้านเนาะครับผมก็เลยโทรกลับผมเห็นเบอร์แปลกนะผมก็เลยโทรกลับ
มันก็โทรบ่ติด
แล้วนี่กลายเป็นว่าโทรบ่ติดครับทีนี้
ก็เลยผ่านเนาะงวดที่แล้วเนาะว่าสั่นจะได้เลขมาให้ท่านผู้ชมค่ะ
เพิ่น ผ่านเลยครับ อันสั้นได้เลขตรงๆเข้าเลขเข้าตรงๆเลยเลยครับ
037ตรงๆเลยค่ะงวดที่แล้ว
037 เลยครับงวดที่ผ่านมาครับที่อาจารย์เพิ่นให้นะครับ เพิ่นก็เสียดายคือกันแต่ว่างวด
โตอาจารย์ก็ได้แสนกว่าบาทเนาะลูกศิษย์ก็ได้กันหลายค่ะ
ได้ ครับลูกศิษย์ได้หลาย
คนที่มารักษาโรคกับอาจารย์ยอดเนาะกับหมอเราเป็นหมอรักษา
รักษาโรคทางสมุนไพร
โรค ใช่คนไปก็ถือกันเนาะมานอนรักษาตัวอยู่แต่ว่า
ถือ ครับ
มื้อวานที่แฟนไปก็คือว่าท่านติดภารกิจก็คือท่านต้องเบิ่งคนที่มารักษาเนาะ
ครับ
ท่านก็เลยบ่ได้ให้เฮ็ดสะดวกให้เฮ็ดคลิปแต่ว่า
เดี๋ยว แค่นี้คือว่ามือบ้าน
เมื่อวาน
ลูกสาวเพิ่นสั่งอาหารทะเลพอดี
ใช่ใช่
ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปหาอาจารย์ยอดพอดีครับผมก็ไปส่งของเนาะครับให้ปู่ยอดนั่นแหละครับ ไปส่งปุ๊บเนาะครับ แล้วอันนี้ พอผมไปถึงผมก็ส่งของให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะครับทีนี้ผมสิขอทำคลิปนะครับ อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวกมื้อวานนี้ครับ เนื่องจากว่าเพิ่นมาคิดเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่อยากให้เห็นตรงที่ว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีอิหยังนะครับ เพิ่นก็เลย บ่ได้ให้ ถ่ายคลิปครับบ่อนุญาตให้ถ่ายคลิปครับสำหรับมื้อวานนี้ครับ แต่เพิ่นนะครับได้เขียนตัวเลขให้กับผมมาครับสำหรับงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี้ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้ผมมาครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขกันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาจารย์ให้ตัวไหนเนาะค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือเลขที่ ปู่ยอดเขาแดงเขียนให้เนาะค่ะนี่คือลายมือของปู่เลยนะจ๊ะ เนี่ยก็คือ ที่อยู่ของปู่นะคะเผื่อว่า ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากรักษาโรคหรืออะไรก็ ท่านก็เขียนเบอร์ เขียนบ้านเลขที่ให้มานะคะเขียนบ้านปู่ยอดบ้านเขาแดงหมู่12ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็คือว่าถ้าเกิดว่ามาที่บ้านเขาแดงก็ถามหาบ้านปู่ยอดก็ เขาก็จะรู้จักแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้ามาบ่ถูกเนาะครับเดี๋ยวผมสิ
ก็ หาเบอร์
พาไปก็ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเบอร์โทรของอาจารย์เพิ่นเนาะครับเพิ่นก็ลืมเขียนให้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์ลืมเขียนเบอร์โทรให้เนาะจ้ะปู่ยอดลืมเขียนเบอร์โทรให้
ครับ อ่า ครับนี่อันนี้คือตัวเลขครับตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้มาเนาะครับ นี่ครับก็คือ
ค่ะ นี่ลายมือของปู่เด้จ้ะปู่เขียนให้
ครับ 575ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับแล้วก็357ครับก็มีแค่2หางเท่านั้นครับ นี่ครับอันนี้คือเลขเด่นครับนี่ครับ ที่ปู่เพิ่นบอกผมมาเนาะครับก็คือเลขเด่น575ครับอันนี้ตัวรองครับตัวรอง357ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อันนี้เราเขียนให้ใหม่เนาะ
ครับ
เลขปู่ยอดเขาแดง เด่น575รอง357
ครับ
เด่น575หรือสิเป็นหรือกระตัดซื้อก็ได้นะคะจะเป็น57หรือ55 ก็ได้หรือสิเป็น15ก็ได้นะคะเพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกันค่ะ
515 ครับ
357หรือสิเป็น351ก็ได้ค่ะ1กับ7ก็ตัวเดียวกันคือกันเนาะค่ะ
ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับในตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้มาเนาะครับก็อันนี้ก็คือตัวเดียวกันครับเพิ่นเพิ่มแค่ตัวหน้าคือเลข5กับเลข3แค่นั้นเองครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะลองเบิ่งงวดที่แล้วปู่ให้037ตรงๆค่ะที่ว่าพวกหนูโทรมาแล้วก็คาดเคลื่อนกันนะคะ ปู่ยอดโทรมาให้ไปทำคลิปพวกหนูก็เลยคาดเคลื่อนกันเพราะว่า
มันไปบ่ได้
มันค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาก็ฝนตกเนาะครับฝนตกแล้วก็ทางก็ขาดครับทางขาดแล้วก็กว่าเขาสิเฮ็ดทางเสร็จมันก็กินเวลาไปเป็นเดือนเนาะก็สองงวดอะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
ครับ
ปู่โทรมาก็เลยบ่ได้รับสายก็เลยบ่ได้ไปค่ะงวดนี้ก็เลยไปตามมาให้ค่ะข่าวว่ามันสิออกเนาะจ้ะ
ครับ
งวดที่แล้วเขาถือกันหลายค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ยอดเนาะจ้ะเราก็ถือกันอยู่สามตัวตรงๆงวดนั่นก็ให้38เนาะงวด38ก็ให้มาตรงๆ38
แม่นงวดก่อนคือให้38แล้วงวดที่ผ่านมาให้3ตัวเลยครับ
ค่ะ 037
037
ค่ะ
เป็นหยังผมถึงฮู้แม่นบ่ครับ037คือที่แรกน่ะปู่เพิ่นโทรมาหาผมอยู่ครับก่อนเลขสิออกเนาะ
ค่ะ
ผมก็ไปส่งของแล้วนี่ผมบ่ทันได้รับโทรศัพท์เพิ่นครับนี่ครับมื้อหวยออกพอดีเลยครับ
มื้อหวยออกพอดีเนาะ ค่ะ
แล้วนี่พอผมกลับมาบ้านเนาะครับผมโทรกลับไปผมโทรกลับไปก็บ่ติดครับโทรศัพท์นะครับบ่ติดเลยครับ
พอติดมันก็เป็นบ่ายที่หมดเวลาซื้อเลขแล้วเนาะ
หมดเวลาซื้อแล้วมันติดตอนแลงเพิ่นว่าเพิ่นแบตเตอรี่เพิ่นเบิดครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าเฮาบ่มีโชค
เพราะว่า
<laughs> งวดที่ผ่านมา
บ้านปู่ยอดเขาแดงนี่มันจะอยู่ออกไปเขาเป็นเขานะคะ
เสียดายคัก เขา
มันก็ไม่ค่อยมีคลื่นสัญญาณเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีคลื่นสัญญาณด้วย
ก็เลย คลาดเคลื่อนกันเนาะค่ะแต่งวดนี้ไปตามมาให้แล้ว
ครับ ครับ
พอดีว่าปู่ไม่สะดวกที่จะให้ทำคลิปเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าที่สำนักปู่นั่นเขาก็รักษาคนป่วยนำหยังนำนะคะ ก็เลยบ่สะดวกให้ถ่ายคลิปในงวดนี้เนาะจ้ะ
แต่เพิ่นก็เขียนไอ้ตัวเลขให้ผมครับ
นะแต่เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้นี่ก็คือเลขไอ้ลายมือของปู่เด้อค่ะ
ครับเพิ่นเขียนแล้วก็ฉีกให้เลย
แต่ว่า ค่ะ เพื่อว่างวดหน้าปู่สะดวกเราก็สิได้ไปถ่ายอยู่สำนักของปู่เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ แต่งวดนี้ก็เอาแต่ตัวเลขไปก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ ก็
อันเนี้ยสำหรับตัวเลขที่ผมได้มาเนี่ยครับเนาะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชม เลข2ตัวนี่ครับ2หางนี่สิออกหรือบ่ออกก็ช่างครับแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นแค่นั้นเองครับว่าเลขที่ผมหามาเนี่ยครับอันนี้เป็นเลขจากปู่ครับปู่ยอดที่ว่าเพิ่นก็บอกเลข ถูกมา2งวดแล้วครับ
ค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่าเลขมันเข้า เพราะว่าเราก็ให้มาหลายงวดแล้วค่ะ ลองเบิ่ง แต่ว่าถ้างวดใดที่ถาม ถ้าบ่มีปู่ก็สิบอกว่าบ่มีเลขเด้จ้ะ ถ้ามีเราก็สิเขียนให้จั่งซี้เลย ถ้ามีเราก็สิบอกว่าบ่มี บ่ได้ค่ะบ่ได้ให้ทุกงวดเด้จ้ะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับตัวเลขเนาะครับของปู่ยอดเขาแดงเนาะครับก็จะ ได้ประมาณที่ผมลงให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดีเนาะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับ ผมกับแฟนก็ แค่เป็นคนนำเสนอให้กับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนโชคดี มีโชคมีลาภ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ